รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้ที่ส่งตรงความสนุกทุกรูปแบบให้คุณก่อนใคร และนี่คือมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับ
มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อน
สนุกสนานกันเหมือนเดิมเริ่มต้นกันกับเพลงฮิตเรื่องร้อนเทรนด์ใหม่ๆนะครับจากพวกเราตั้งแต่เช้าทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเลยทีเดียว
ค่ะ
อาทิตย์ละสามวันเจอกันแน่ๆนอนสิบโมงครึ่ง
ใช่แล้ว
ใช่แล้วแจ็คครับ
อ่ะ แจ็ค
ครับพ่อโน่ครับ
เปิดรายการมาเป็นเรื่องของแจ็คก่อนเลยครับ
แน่นอนนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าเพลงฮิตเพลงดังนะครับผมคนนี้นะฮะคนนี้ผมเจอเขาบ่อยมากๆแล้วเพลงเขาก็ดังมากๆนะแม่ตังนะแค่ขึ้นดนตรีมานะคนก็ต้องลุกมาเต้นแล้วเชื่อปะล่ะ
เขายิ่งวันยิ่งวันเขายิ่งเหมือนผลไม้นะครับ
ทำไมอ่ะ
น่ารักมาก
เหมือนเหมือนอะไรเหมือนลูกอะไรอธิบาย
ลูกขนุนครับ
พอคุณพ่อบอกว่าลูกขนุนน่ะรู้รู้แล้ว
อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับไม่รอช้านะครับผมมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับ ฮายอภาพร
สวัสดีค่ะ มา อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์บัดจอยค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 ุณไม่มา โมโหรู้ไหม โทรหาคุณก็ไม่โทร คุณบ้าหรือเมา ปล่อยเราคอยจนโมโห มุสาพาโล มันน่าตบโชว์ถ้าเจอ โอ้โหอารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร โมโหโมโห ปะโทคุณทำได้ไง ดูถูกใช่ไหม ทางไปฉันมีนะคุณ ไม่เคลียร์ไม่งอ ขี้เกียจจะขอส่วนบุญ คืนนี้เลยคุณ คืนเนี้ยไม่เคลียร์ขาดกัน โมโหลมเสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร โมโหโมโห ปะโทคุณทำได้ไง ดูถูกใช่ไหม ทางไปฉันมีนะคุณ ไม่เคลียร์ไม่งอ ขี้เกียจจะขอส่วนบุญ คืนนี้เลยคุณ คืนเนี้ยไม่เคลียร์ขาดกัน โมโหลมเสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนาโมโหนาโมโหผู้ชายอะไรอีกทีอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนาโมโหนาโมโหผู้ชายอะไร โมโหลมเสีย
โอ้ เอาขอต้อนรับอย่างเป็นทางการกับคุณไฮอาภาพ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้มีอะไรที่ทำให้อารมณ์เสียบ้างไหมครับคุณไฮครับ
มีไหมเพื่อน
โควิด โควิด
เออใช่ใช่
โอ้ โห
อันนี้โมโหกันทั่วบ้านทั่วเมืองไง
ครับ
แดนเซอร์ตลงตลกที่เขาเดินสายกันน่ะไม่มีงานเลยเอ็นดูมาก
นิ่งสนิท
แต่ต้องบอกเลยว่านึกถึงพี่ไฮเนี่ยพี่ไฮก็จะมีเพื่อนในวงการก็เป็นแม่ตั๊ก
เราก็คงคบกันได้แค่นี้เพราะไม่มีใครคบเรา
ใช่แล้ว
เราทำงานด้วยกันเนี่ย
แม่มีเรื่องเมาส์พี่ไฮบ้างไหมแม่ตั๊ก
ตักดุกไม่ส่งปลาดุกให้ตักดุกไม่ส่ง
เอ่อไอตรงนี้นะหนูก็แล้วแต่หนูจะเอาออกอากาศก็แล้วแต่แล้วแต่หนูนะ
ทำไม ไฮมีแฟนเหรอไฮมีแฟนเหรอไฮมีแฟนเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไฮมีแฟนเหรอ เอาตั๊กบอกมาแล้วบอกมาแล้วไฮมีแฟนไว้
คุณพ่อ โควิดแล้วลอกแรกอะ
อ่า
ไอเนี่ยนี่เขาเครียดเพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆไง
อ่า
ใช
อ่าแล้วยัง่ไง
ไลน์ดิฉันดังไลน์สุนารีดังพร้อมกันเลยอะไรเงี้ยเราทั้งคู่เลยเข้าไปดู
เครียด อะไร บอกว่าตาเครียดทำไมอ่ะ
อาภพรทายตัวเอง
มันเครียดคุณพ่อคุณพ่อมันเครียดอย่าว่าหนูนะ
จริงไหมเนี่ยพี่ไฮ
คือ คือ
เอามึง
คือมันเครียดลูก
หนูบอกว่าไฮ้ส่งอะไรมาเนี่ยบอกเป็นพูดมาคำเดียวเครียด
มึง โอ้ย
ไฮอาภพรนี่นะคุณผู้ชมขาเขาไม่ธรรมดานะเขาขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่ดวงเฮง
เออ
ถูกหวยนี่เป็นว่าเล่นแล้วไม่รู้กี่งวดกี่งวดแล้ว
ยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ตอนแรกใจเสียคุณพ่อขาลงทุนไปเนี่ยโอ้โหตามควายอยู่ประมาณ ห้าแสนกว่าบาท
แต่ตอนนี้โอ้โหพ่อได้ทุนคืนมาหมดแล้ว
คุณพ่อเชื่อไหมหนูเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่แล้วซื้อลอตเตอรี่เนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็คือบางทีแบบเหมาแผงให้หน่อยนี่สามชั่วโมงหวยออก
อืมอืม
ถ้าขายไม่ได้เนี่ยผมขาดทุนอยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นก็ถามว่าประมาณเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยก็ประมาณครึ่งแผงเจ็ดร้อยกว่าใบ เพราะไอ้นี่เจ็ดร้อยกว่าใบเขาคิดเราหกสิบห้าบาทปาเข้าไปเท่าไหร่อีกเจ้านึงมาพันกว่าใบอีกเจ้ามาห้าร้อยกว่าใบปาเข้าไปสองพันกว่าใบคุณพ่องวดนั้นนะประมาณแสนสองงวดแสนสองที่ช่วยเขาใจนี่หล่นอยู่ที่ตะตุ่มเลยโชคดีผู้หวยออกมาถูกรางวัลที่ห้าสิบใบ ถูกรางวัลที่สี่สองใบแล้วก็ถูกเลขท้ายหน้าเลขท้ายหลังเลขเยอะแยะเลยทีนี้แบบว่าได้กำไรประมาณห้าแสนกว่าบาทงวดนั้นน่ะ
เห็นบอกปีที่แล้วได้มาสองล้าน
ปีที่แล้วได้สองล้านกว่าแต่เราลงทุนไปประมาณล้านกว่าบาทก็ก็โอเคทุนยังอยู่ก็ยังเล่นได้
ครับผมเป็นการลงทุนกับรัฐบาลไง
สองล้าน
พอเรารู้แบบนี้เราก็เลยยิ่งซื้อใหญ่เลยก็ยิ่งอุดหนุนรัฐบาลใหญ่เลย